เปล่งประกาย ทั้งคุณขวัญทั้งคุณหมอเลย จริงๆครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามดีกว่าเคล็ดลับครับดูแลผิวยังไงบ้างครับพี่ขวัญ
ดูแลเยอะมากค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย <laughs> แล้วพี่หมอแต่ว่าขวัญก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ ที่แบบเหมือนที่พี่หมอพูดว่าเราดูแลตัวเองเนี่ยขวัญก็จะแบบเหมือนโชคดีที่มีคุณแม่ คอยดูแลขวัญมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ
ครับ
ตั้งแต่แบบ5-6 ขวบเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ก็จะแบบว่าพาขวัญแบบทาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมขัดผิวพี่หมอคือคุณแม่ก็จะดูแลผิวมาให้เราตั้งแต่เด็กๆเลย พอโตขึ้นมาก็ผิวเราก็เริ่มเจอมลภาวะ เริ่มทำงานหนัก เริ่มนอนหลับไม่เป็นเวลา มันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบฮอร์โมนด้วยจะมีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นคือหนักมาก ใช่แต่ว่าตอนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็คือมีเรื่อง เทคนิคที่มาช่วยด้วย หนูก็มาเจอพี่หมอก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เอาทางวิธีธรรมชาติแหละ เอาวิธีพี่หมอนี่แหละ
<laughs> มีประสิทธิภาพ
เอา ใช่เอาทางลัดเอาทางลัดสวยทางลัด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมใช้งานเลย
ใช่แล้วก็ไม่เจ็บด้วยอย่างตัวเครื่องที่วันนี้มาขวัญมา
นะฮะ
support ก็คือได้ทำแล้ว
Volnewmer ได้ลองแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละเดี๋ยวจะพูดถึงความพิเศษนะฮะว่าประทับใจตรงไหนครับขออนุญาตถามถึงแหมอันนี้ก็จะเป็น personal นิดนึงอยากจะรู้ครับคนที่ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ฮะตอนนี้มีจุดไหนที่กังวลเป็นพิเศษไหมครับเรื่องของผิวพรรณครับพี่ขวัญ
ก็กังวลทุกจุดนะคะ
<laughs> ถึงได้สวยเป๊ะแบบนี้ไงฮะเพราะดูแลทุกจุดจริงๆ
ใช่ไม่งั้นเราจะมีกระจกไว้ทำไมคะใช่ไหมเรามีกระจกไว้เพื่อเรา check up หน้าเราเราก็จะแบบว่าเหมือนดูว่าแต่ละวันหน้าเราจะเปลี่ยนไปยังไงเอาวันนี้ใต้ตาลึกวันนี้มีร่องแก้มเอาวันนี้มีสิวเราก็จะดูแลเป็น day by day แต่ละวันมันไม่มีจุดไหนที่เราไม่กังวลค่ะกังวลทุกจุด
ครับ <laughs> ก็ถึงได้สวยทุกจุดแบบนี้เพราะฉะนั้นถามเจาะลึกเลยดีกว่าครับ เคล็ดลับในการดูแลผิวนะฮะเมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่ามาหาคุณหมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีส่วนไหนหรือว่ามีสิ่งไหนที่เราประทับใจ
คือขวัญชอบในเรื่องของคอลลาเจนนะคะเพราะว่าอย่างคอลลาเจนเนี่ยคือเป็นรากฐานสำคัญสำหรับผิวจะทำให้คือทุกคนผู้หญิงทุกคนนะคะเขาก็จะมีช่วงความสวยในแต่ละเจนที่มันอายุแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะรักษาให้ผิวของเราอะค่ะยังเหมือนกับตอนที่เราเป็นแบบ หน้า baby fat อย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> หรือว่าเป็น teen age เกรด A อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้หน้าของเราแบบอยู่ห่างมี่หรือว่าจะทำให้เราเจ็บตัวได้น้อยที่สุดโดยการที่เราใช้เครื่องอะไรที่เราจะมากระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวเราซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่ผิวเราจะต้องอยู่คู่กับคอลลาเจนนะคะ
เป็นสิ่งที่ประทับใจครับเจาะลึกอีกนิดนึงครับ Volnewmer เมื่อสักครู่นี้พี่ขวัญบอกว่าได้ทดลองแล้วประทับใจเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ มีความสุขมากตอนนอนตอนทำเพราะว่าคือไม่เจ็บ
ยังไม่เจ็บอ้าว
ไม่เจ็บเลยค่ะคือทุกคนก็จะท ราบว่าแบบขวัญน่าจะไม่ค่อยทำอะไรกับตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจนะ แต่ว่าพอเรามาเจอพี่หมอพี่หมอสวยพี่หมอว่ายังไงอะเราว่าตาม
ไว้ใจตั้งแต่เห็นคุณหมอแล้ว
ไว้ใจ ใช่ค่ะแล้วก็พอมา Volnewmer เนี่ยขวัญรู้สึกว่าเป็นตัวเป็น machine ที่ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงทุกรุ่น
อืม
ไม่ว่าคือบางเครื่องบาง machine เนี่ยเขาจะบอกว่าอันนี้สำหรับ อายุเลข3ขึ้นไปหรืออายุเลข4ขึ้นไป แต่ว่าคือตัวนี้คือขวัญเชื่อว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายทุกคนที่เราต้องการจะมีรูปร่างหรือว่ารูปหน้าที่ดี
อืม
เพียงแค่เราบอกคุณหมอว่าเราต้องการเรื่องไหน อย่างเรื่องให้ใบหน้าเราแบบว่ากระชับได้รูป แต่ว่าอย่างขวัญอย่างเงี้ยหน้าเราจะเป็นแบบทรงที่ไม่ใช่ V shape ใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากให้หน้าเรามีลักษณะกรามชัดแบบเนี้ย
ครับ
เราก็จะแบบว่าให้พี่หมอช่วยทำให้หน้าเรา lifting ขึ้นให้หน่อย
ยกกระชับหน่อย
ใช่ยกกระชับหรือว่ากระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าหนูแบบว่าเอ้ย15อีกครั้งอย่างเงี้ย
14ครับถ้าบอก15
15ก็พอแล้วค่ะเขินแย่แล้ว
ครับผม
ใช่เราก็แบบมีความสุขแล้วพี่หมอเขาก็แนะนำขวัญดีคือ เราไม่จำเป็นต้องพักฟื้นหลังจากที่เราทำเครื่อง พอเราทำเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็เฉิดฉายเชิดต่อได้เลย
โอ้โหนะครับประทับใจผมระหว่างที่พี่ขวัญได้พูดไปอยู่เมื่อสักครู่ผมแอบสังเกต react จากท่านแขกผู้มีเกียรติหลายคนมองพี่แบบเยอะมากเลย <laughs> นะฮะไหนๆก็อยู่กับคุณหมอดาแล้วครับ
ค่ะ
ขออนุญาตได้ไหมครับว่าคุณหมอดาครับมีส่วนไหนที่อยากจะแนะนำหรือเพิ่มเติมในการดูแลสุขภาพผิวของพี่ขวัญหรือว่าคุณสุภาพสตรีเรียนเชิญเลยครับพี่หมอดาครับ
จริงๆน้องขวัญเป็นตัวอย่างที่ดีจะบอกน้องตลอดเลยว่าดีมากเลยที่ไม่ไปฉีดอะไรเละเทะเหมือนดาราหลายๆคนที่หน้าแปลกอันดับแรกดาราห้ามหน้าแปลกเป็นอันขาดเพราะถ้าหน้าแปลกเนี่ยคือก็จะทำให้ประชาชนอ่ะเวลาเขารักเราอ่ะเขาก็รักเราในแบบที่สมัยก่อนที่เป็นใช่ไหมคะถ้าเราไปเปลี่ยนตัวเองมากเกินไปจนแปลกเนี้ยเขาก็จะรู้สึกผิดหวังโอ้เมื่อก่อนไม่สวยอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยทั้งที่บางครั้งเราก็อาจจะทำดีขึ้นมานิดนึงนะคะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาชินกับแบบนั้นฉะนั้นน่ะอยากให้รักษาความเป็นเอกลักษณ์เอาไว้ตรงจุดนี้อันนี้หมอบอกหลายคนฉะนั้นน่ะของน้องไม่ต้องฉีด
อืม
ฟิลเลอร์เลยนะคะซึ่งก็จะมีในเรื่องของบางอื่นตัวอื่นที่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนให้น้องอ่ะดีได้ซึ่งอันนี้ก็ทำไปแล้วอันนี้ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะส่วนในเรื่องของยกกระชับจริงๆ Volnewmer นี่เหมาะสมมากแต่ใจอยากให้ combine กับ MPT นะคะด้วยเพราะว่าเทคโนโลยีต่างกันเวลาเราทำคู่กันเนี่ยตอนนี้ก็มีผลวิจัยแล้วก็เกาหลีเนี่ยทำไปเยอะแล้วก็คือก็ทำคู่กันเลยเพราะมันเป็นตัวที่ไม่เป็นแผลเหมือนกันแล้วก็คืออย่างที่น้องบอกเลยเหมาะกับดาราทำไปแล้วออกไปแล้วก็หน้าก็ดีไม่มีอะไรเราสามารถทำบ่อยๆ 2-3 เดือนครั้งก็ได้ไม่มีปัญหา process ในการสร้างคอลลาเจนทุกอันนะคะ90 วัน 80 วันคือ1 เดือน3 เดือนคือ 100% เพราะฉะนั้นเมื่อกระตุ้นบ่อยกว่านั้นไม่ได้แต่หลังจากนั้นได้หมด หลังจากนั้นได้หมดแปลว่าเร็วที่สุดเท่าไหร่คะจำไว้ละ3 เดือนถูกไหมเร็วที่สุดในการทำหัตถการทุกอย่างคือ3 เดือนหมายถึงกระตุ้นในเทคโนโลยีก็คือ3 เดือนทำได้
แต่ว่าพี่หมอไม่ได้ห้ามว่าทำตัวนี้แล้วแล้วก็ไปท
เราเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่ไหมครับพี่หมอ
จริงๆก็ได้ค่ะแต่ว่าแค่อย่างที่บอกว่าดาราให้รักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้แค่นั้นเองค่ะอะไรที่เราแบบคนจำภาพไว้แล้วซึ่งดีมากที่น้องไม่ได้ไปทำอะไรจริงๆบางคนก็ สงสารน้องนะบอกว่าทำจมูกนี่จับจมูกมาแล้วไม่ได้ทำ <laughs> ไม่ได้ทำจริงๆ
จากข้างหน้าแล้ว
ทำไมเขาว่าน้องทำจมูก
นะครับเป็นยังไงคือสวยมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยเป็นธรรมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เป็นเสน่ห์ของศิลปินดาราแต่ละท่านนั่นเองครับได้ฟังในมุมของสุภาพสตรีไปแล้วต้องสุภาพบุรุษบ้างนะครับสุภาพบุรุษอย่างพวกเรา
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน
แน่นอนพี่อาร์ต
นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากจะให้ได้พูดถึงเคล็ดลับในการดูแลผิวของตัวเองครับน้องเอิร์ธครับ
โอ้ตอนแรกก็คือผมเป็นคนพักผ่อนน้อยแล้วพอแล้วพักผ่อนน้อยเนี่ยทำให้ผิวหน้าของเราแห้งเราต้องมาสก์หน้าเราก็ต้องหาตัวช่วยที่มันรู้สึกว่าทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็ผิวหน้าเราเรียบเนียนมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นแบบถ้าเรามีทางลัดสักทางหนึ่งเราก็จะต้องเอาทางนั้นแน่นอนครับที่พี่ขวัญบอก
นี่นะฮะตามรอยพี่ขวัญ
ใช่ใช่
ถึงได้ดูดีแบบนี้นะ มิกซ์ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยิน อยากฟังอยากเข้าไปทำเลยนะฮะพี่ดา ยอดมากเอาผมใจเต้นเลยตอนฟังเมื่อกี้พี่ขวัญพูดแล้วแบบอยากทำเลย เพราะอย่างที่บอกว่าเราดูแลยังไงใช่ไหมครับ ก็อย่างผมเนี่ยผมเรียนอยู่ ผมก็ต้องเรียนแล้วแบบเราหลับดึกทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยเราดูแลในการที่นอนให้มันเยอะแล้วก็กินน้ำให้มันเยอะ
ครับ
ให้ผิวของเรามันดี แล้วก็ทาสกินแคร์ด้วยแล้วก็ตอนนี้อยากจะใช้โวนิเมอร์แล้วครับ
นี่ดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะฮะโวนิวเมอร์นะครับเพราะฉะนั้น
ด้วยฮะ
จัดแล้วนะฮะเปิดมาแบบนี้นะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้ต้อง ใจเล็กแน่นอน ผม
<laughs> พูดถึงเรื่องของผิวพรรณแน่นอนทุกคนต่อให้จะสวยจะเป๊ะขนาดไหนบางคนก็จะมีความไม่มั่นใจว่าในจุดเล็กๆเนี่ยเราไม่มั่นใจอยากถามน้องทั้งสองคนครับว่าส่วนตัวแล้วมีความกังวลในส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อย่างผมรู้สึกว่าหน้าผมไม่เท่ากันข้างนี้ หน้าตามีความหย่อนคล้อยมากกว่า ข้างนี้มีความแบบตึงขึ้นมากกว่าเงี้ยมีตัวช่วยแบบว่าสามารถทำให้หน้ามันกระชับได้มากกว่านี้ไหมครับ
ตัวช่วยครับคุณหมอ
ตัวช่วยอย่าง Volumer
จริงๆ Volnewmer ก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเราก็
ได้ไหมช่วยได้นะครับ
จัดแต่งให้จุดไหนจุดที่แบบเราอยากดึงขึ้นเราก็จะยิงเยอะหน่อย
อืม ครับ
high shot ได้ค่ะ
โอเคงั้น Volumer นะฮะ ครับผม
คุณหมอครับน้องเอิร์ธบอกว่าถ้าหล่อขึ้นไปกว่านี้ผมว่าจากน้องๆ FC ที่รอด้านนี้จะยาวไปถึงทางราชดำเนินนะครับคุณหมอครับ <laughs> น้องมิกซ์ครับมีส่วนไหนไหมครับ
ผมรู้สึกว่าผมอาจจะมีแบบ fat เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ อยากแบบเอ๊ะเราสลายยังไงหรือเราสามารถทำให้ผิวหน้าของเรามันยกกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ควรจะยังไงดีครับ
จริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดหมอให้น้องตอบหน้าตอบลงอ่ะแฟนๆจะโกรธไหมเนี่ย โกรธไหมโกรธไหม เห็นไหม
เอ๊ะตอบผิดนะเนี่ย
เอาไง
ดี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 คร ผม
จริงๆอ่ะหน้าของน้องเขามีเอกลักษณ์นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะอาจจะปรับแต่งให้อีกนิดนึงให้ดูเพรียวขึ้น แต่ว่าจริงๆหน้าน้องอ่ะก็คือดูน่ารัก เราจะสังเกตเลยว่าผู้ชายที่มีเนื้อมีแก้มเนี่ยเขาจะดูมีความน่ารักนะคะ แต่ผู้ชายจะไม่ชอบให้ตัวเองน่ารักไง จริงๆก็เราจัดแต่ง Volnewmer ในจุดที่บางจุดที่เราอยากให้เขาบางลงได้ค่ะ อย่างเป็นธรรมชาติ
จุดไหนแนะนำไหมฮะมีจุดไหนแนะนำไหมฮะ เดี๋ยวจะอยากมาหาพี่หมอดาเลยเนี่ย
ก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องหลังไมค์นิดหน่อยแต่ว่าไม่ทำให้น้องเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับแหมอยู่กับคุณหมอดาพอดีเลยนะก็ได้ปรึกษากันอย่างนี้เลยแต่แน่นอนครับคุณหมอได้พูดเมื่อสักครู่นี้แล้วถึงความเป็นเอกลักษณ์ถึงเสน่ห์ความเป็นตัวตนของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหล่อยังไงหล่อเหมือนเดิมแต่เพิ่มเสน่ห์มากขึ้นแน่นอนนะครับ FC โดนใจแน่นอนขอเสียง FC อีกครั้งได้ไหมล่ะ และ FC ของ SLC แล้วขอเสียงหน่อยเร็ว น่ารักมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับทิ้งท้ายครับคุณหมอดาครับอยากจะพูดถึงการดูแลสุขภาพผิวนะฮะถึงเรื่องราวของการดูแลผิวของวัยรุ่นนะครับจะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้รวมถึงเรื่องทั่วๆไปแล้วก็จะฝากโวนิวเมอร์ยังไงบ้างเรียนเชิญคุณหมอครับ
จริงๆ ตอนนี้เป็นเทรนด์ของการที่คนเราไม่ได้ต้องไปฉีดเสริมเติมแต่งอะไรตัวเองให้หน้าแปลกไปอะค่ะ เราเน้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนเป็นธรรมชาติจะดีกว่า จะสังเกตว่าเทรนด์ปีนี้จะมาในเรื่องของเราเรียกว่า biostimulator หรือการสร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยอะไรที่ไม่เป็นการสร้างเนื้อของตัวเอง Volnewmer เป็นจุดหนึ่งในนั้นก็คือทำให้คุณภาพของผิวดีขึ้น อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบางครั้งเราเติมอะไรมากไปมันก็จะดูผิดจากเรา ไปแล้วก็คนก็จะไม่ชอบนะคะคนอย่างที่บอกว่าแฟนคลับจะโกรธถ้าเกิดหรือว่าถ้าเป็นดารานี่ใครก็จะโกรธเลยว่าโอ้ยถ้าไปทำให้เคยน้องเคยเห็นผู้ชายที่หน้าแบบแน่นๆตรงกลางไหมอะคะมันมีจริงๆอะค่ะหรือไม่ก็คือเวลาอายุเยอะขึ้นแล้วฉีดเยอะขึ้นไปหน้ามันก็จะแปลกเราจะเรียกว่าหน้าแปลกเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการยกกระชับด้วยตัวเครื่องมือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ยังไงก็คือมีเป็นเทรนด์ที่ฮิตตลอดนะคะแล้วก็ควรแล้วก็ทำแล้วก็คือไม่ได้แย่อะไรเลยนะคะด้วยตัวผิวเองเนี่ยจะทำให้แข็งแรงขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ
ขอบคุณคุณหมอดาด้วยนะครับความเป็นธรรมชาติและก็การดูแลสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญนะครับแฟนคลับไม่โกรธแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับน้องมิกครับได้ฝากอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณของตัวเองรวมถึงผลงานด้วยเชิญครับ
ก็ ขอฝากเลยนะครับ Volnewmer ครับผมในสำหรับหลายๆคนนะครับที่อยากจะทดลองนะครับอย่างที่พี่หมอบอกไปว่าเหมาะสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ด้วยที่แบบว่าอาจจะมี budget ไม่เยอะอย่างเพื่อนๆผมเนี่ยถ้าเกิดได้มาฟังวันนี้ก็อาจจะสนหลายๆคนก็อาจจะสนใจว่าทำ Volnewmer นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฝากผลงานอะไรก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับชื่อ Ossan's Love ครับผมเป็น เป็นซีรีส์รีเมคจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับ น้องเอิร์ธครับเชิญครับ
ผมอย่างแรกก็ขอฝาก SLC ด้วยนะฮะ
นี
คือ่ ก็ยินดีด้วยที่ได้เครื่อง Volnewmer เป็นเครื่องแรกของประเทศไทย ก็ยินดีด้วยจริงๆครับ แล้วก็ถ้าใครอยากมีผิวหน้าที่เรียบเนียนแล้วก็อยากได้ความกระชับก็ต้องมาที่ SLC เลยครับ
SLC เท่านั้นครับ ผลงานแล้วครับขอฝากผลงานสักนิดนึง
งานเหมือนกันเลยฮะ
ขอชื่อด้วยฮะอยากได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟน
เลิฟ
FC ครับ
เอาฟังเลิฟครับ
น่ารักที่สุดเลยกำลังใจนะฮะพี่ขวัญครับเชิญฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณแล้วก็ผลงานเลยครับ
ค่ะก็คือขวัญ ทราบว่าทุกคนนะคะต้องการให้ตัวเราดูแลตัวเองดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าการที่เราจะดูแลตัวเองที่ดีเราควรจะมีที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็มีหมอที่ให้คำปรึกษาเราที่ถูกต้องด้วยอย่าง SLC Clinic เนี่ยคือเป็นคลินิกที่เป็นชั้นนำระดับประเทศแล้วก็อยู่ในติดอันดับ top 5 ของเอเชียด้วยขวัญว่ามันไม่แปลกถ้าเกิดว่าเราจะมาฝากทั้งหน้าคุณภาพผิวและรูปร่างของเราไว้กับ SLC กับคุณหมอดาค่ะ
นี่ฝากไว้กับคุณหมอดาเลยนะครับแน่นอนนวัตกรรมความงามที่ยอดเยี่ยมต้องอยู่คู่กับคลินิกและคุณหมอที่ต้องบอกว่าเราไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆทั้ง3ท่านเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้ง4ท่านเลยครับคุณหมอดาครับพี่ขวัญอุษามณีครับคุณเอิร์ธคุณนิกนะครับ
ก็วันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่ใหม่เลยสำหรับเมืองไทยก็คือเครื่องยกกระชับชื่อว่า Volnewmer นะคะ แล้วก็ผู้บริหารจากเกาหลีเนี่ยมาเปิดตัวด้วยตัวเองเลยค่ะ ก็เป็นเครื่องที่ สามารถที่จะสร้างคุณภาพของผิวได้ แล้วก็ทำให้ยกกระชับได้โดยที่ไม่เจ็บนะคะ ราคาเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ทำไม SLC ถึงเป็นผู้นำเทรนด์เปิดตัวเครื่องตัวนี้ก่อนคะ
จริงๆ SLC นี่ก็คือสยามเลเซอร์คลินิกนะคะ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยมีความละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นผู้นำจริงๆในเรื่องของการเลือกเครื่องมือทุกอย่างนะคะทำให้ทุกคนน่ะคิดว่าถ้าเกิด SLC เลือกอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นเครื่องมือที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ตัว Volnewmer เนี่ยเป็นเครื่องหนึ่งที่เราทำการศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วว่า เครื่องดีจริงนะคะ ได้ผลจริง แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับคนไทยได้ดีนะคะ แล้วก็เกาหลีนี่ดังมากเลยค่ะ
อยากมองเป้าหมายในการเติบโตยังไงบ้างคะของ SLC
จริงๆ ปีนี้SLC เราเปิดประมาณ 7 สาขานะคะ แล้วก็เรามีแบรนด์น้องใหม่ชื่อซิลีนนะคะ ก็เป็นแบรนด์ในเรื่องของสุขภาพ ก็ฝากด้วยฝากแบรนด์ซิลีนด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เราตื่นเต้นมากเลยสำหรับแบรนด์ใหม่นะคะ ส่วนเครื่องมือใหม่ก็เหมือนวันนี้เลยที่เรามีนวัตกรรมใหม่ เครื่องมือใหม่ หมอมั่นใจว่าเครื่อง Volnewmer เนี่ยค่ะจะเป็นเครื่องหนึ่งที่ SLC เลือกแล้วก็ไม่น่าจะผิด แล้วสามารถทำตลาดในเมืองไทยได้จริงสามารถทำให้ลูกค้าของคนไทยเนี่ยค่ะตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพผิว แล้วก็การยกกระชับได้อย่างดีค่ะ
เห็นบอกว่าตัวนี้ราคาแบบน่ารักด้วยแบบว่าเข้าถึงทุกคนจับต้องง่าย
ใช่ค่ะVolnewmer เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็น ในเรื่องของโฟกัสอัลตราซาวด์ที่จุดเด่นก็คือเข้าถึงง่ายนะคะคำว่าเข้าถึงง่ายก็คือสมัยก่อนการใช้เครื่องยกกระชับในเทคโนโลยีนี้ก็จะเป็นราคาที่สูงเป็นแสนนะคะแต่ว่า Volnewmer เนี่ยสามารถพัฒนาจนสามารถราคาที่เข้าถึงไม่จำเป็นต้องซื้อช็อตเยอะๆสามารถแบ่งซื้อ100ช็อต200ช็อตสำหรับคนที่เป็นปัญหาน้อยหรือว่าวันนี้ก็จะมีน้องวัยรุ่นมา endorse หรือว่ามาร่วมเปิดตัวเพราะว่าเหตุผลก็คือวัยรุ่นก็สามารถเข้าถึงเครื่องมือนี้ได้เพราะว่าราคาน่ารักนะคะแล้วก็ มีความปลอดภัยสูงนะคะแล้วก็เครื่องมือเชื่อถือได้เครื่องมือดีจริงนะคะค่ะ
อืมท่านครับสำหรับเครื่อง Volnewmer ตัวนี้มีคุณสมบัติแตกต่างหรือโดดเด่นจากเครื่องตัวอื่นอย่างไรบ้างครับ
볼뉴머 기계는 다른 기계와 차이점 무엇인가요?
어, 가장 이제 혁신 기술이 들어갔다는 게 차이점이고요. 혁신 기술이라고 하면은 지속적인 수냉식 쿨링 시스템이고 그 외에도 다양한 안전성과 효과성을 담보하기 위한 혁신 기술들이 들어갔어요. 그래서 뭐 한마디로 얘기하면은 안전하고 부작용이 없고 덜 아프고 효과가 좋은 그런 제품이라고 말씀드릴 수 있을 것 같아요.
ค่ะก็ที่แตกต่างจากเครื่องอื่นนะคะก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีความปลอดภัยค่ะไม่มีความเจ็บไม่มีผลกระทบหลังทำอะค่ะแล้วก็เห็นผลได้ทันทีเลยด้วยเทคนิคที่เป็นการใช้คลื่นความเย็นนะคะแล้วก็คลื่นความถี่ที่สั่นผิวให้ช่วยลดความเจ็บปวดได้ค่ะอันนี้คือจุดแตกต่างกับเครื่องอื่นค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้จัดจำหน่ายที่เข้ามาในประเทศไทยมีความมั่นใจอะไรยังไงบ้างครับ
네. 볼뉴머 기계 태국에서 수입하신 입장으로서는 이 기계의 자신감 어떤지 말씀 부탁드릴게요.
오, 우리는 확신을 합니다. 왜냐하면 SLC가 선택을 했으니까요.
ก็สิ่งที่มั่นใจที่สุดค่ะคือเขามั่นใจในเทคนิคแล้วก็เครื่องคุณสมบัติของเครื่องนี้ค่ะแล้วยิ่ง SLC เนี่ยให้ความไว้วางใจในการเลือกเครื่องนี้ด้วยเขาก็เลยยิ่งมั่นใจในคุณภาพของเครื่องนี้มากขึ้นไปอีกค่ะ
그리고 다른 확신하는 이유는 태국으로 가치 있는 제품을 제공해 드리기 위해서 한 1년 반 동안의 field test를 한국에서 거쳤습니다. 그래서 문제될 요소들을 다 제거하고 완벽한 상태의 제품을 제공해 드리기 때문에 아무런 문제 없이 성공할 것이라고 확신합니다.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มั่นใจเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะคะด้วยความที่เครื่องตัวนี้ก่อนที่จะนำเข้ามาผลิตมาจำหน่ายในประเทศไทยอะค่ะได้มีการ test ระบบมาแล้วกว่า1ปีครึ่งค่ะซึ่งปัญหาต่างๆที่พบเจอจากการใช้เครื่องนี้เขาได้กำจัด pain point พวกนี้ออกไปหมดแล้วค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากแบบสำหรับผู้ที่มาใช้บริการและช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ก็เป็นข่าวดีนะคะที่ผู้บริโภคแล้วก็ Customer ในเมืองไทยอะค่ะสามารถมีสินค้าที่ดีๆเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะความปลอดภัยสูงราคาน่ารักนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วยนะคะแล้วก็ฝากสำหรับ SLC ตอนนี้นะคะก็มีให้บริการ Volnewmer ทุกสาขาแล้วแล้วก็คาดว่า Volnewmer น่าจะเป็นเครื่องที่ success ในเมืองไทยเหมือนกันยินดีที่ SLC เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตลาด Volnewmer เมืองไทยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ